เพื่อนๆเดินชมวิว in Denhaag <laughs> วิวทิวทัศน์ <laughs> ว่าไปสั่นละเนาะ เป็นจังใดค่ะเพื่อนๆจ้า วันนี้มา Denhaag Denhaag แต่บ่ได้ไปในเมืองเนาะค่ะเนาะมาข้าง นอกเมืองเขาเนาะ มาอยู่นอกเมืองจ้ามาอยู่นอกเมือง เดี๋ยวจะพาชมวิวทิวทัศน์ หนาวไหมพี่น้อง นึกว่าบ่หนาวดีนะที่ใส่เสื้อแต่เสื้อยัดเสื้อกันหนาวก็เป็นบางๆเนาะนึกว่ามันสิบ่หนาวแม่นเพื่อนๆหนาวเฉย งึดหลาย หนาวเฉย <laughs> หนาวเฉยหนาวเฉยเลย <laughs> เดี๋ยวเห็นอันเนี้ยเดี๋ยวจะให้ชมเพื่อนๆจ้า เอารถพ่อใหญ่นี่เพิ่นสิเลี้ยวเพิ่นก็บ่เปิดไฟเลี้ยวเด้เพื่อนๆ ข้อยก็นึกว่าเพิ่นสิเลี้ยวไปทางพุ่นเพิ่นสิมาทางตรง โอ้ยโนโอ้เดี๋ยวเห็นอันนี้ เดี๋ยวเด้อเพื่อนๆเดี๋ยวให้เบิ่งอันนี้เพื่อนๆจ้า จะย้อนแสงหน่อยนึงเด้อเพื่อนๆจ้าเพราะว่าเฮาอยู่ทางด้าน ฝั่งนี้เหลียวบ่เห็น เดี๋ยวต้องกลับไปฝั่งนี้ มืดตึ๊บเลย อือฮะ พ่อใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดบ้านมั้งเนี่ย <laughs> เพิ่นแบกไม้เพิ่นแบกไม้เพิ่นเป็นช่างเพิ่นเป็นช่างเพิ่นเป็นช่างจ้ะเพื่อนๆอันข้างหน้าบ่เห็น บ้านเมืองเขางามนะเพื่อนๆบ้านเป็นตึกสวยๆทั้งนั้นเลย อันช็อปข้างล่างก็บ่ทันเปิดเพื่อนๆจ๋า วันอาทิตย์เขาอาจจะเปิดสายหน่อยเนาะ เปิดสวยๆแน่ นะ ไอ้ชมค่ะชมค่ะเพื่อนๆจ๋า บ้านเรือนเขา โอ้ยนก <laughs> ขี้นกเต็มเลย เหม็นขี้นกพี่น้อง ย้อนแสงโอ้ยเสียดาย ย้อนแสงนิดหน่อยเพื่อนๆย้อนแสงย้อนแสง อุ้ยเหม็นขี้นก อ๋อเขาเอาอาหารมาให้มันกินไม่น่าล่ะมันถึงมีแต่ขี้นกตรงนี้ มีคนเอาอาหารมาให้กิน เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นจะได้บ่ย้อนแสง เอา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อีกมุมหนึ่งจ้ะอีกมุมหนึ่งค่ะเพื่อนๆเนี่ยที่เขาเก็บขยะเพื่อนๆจ้ะเห็นบ่จ้ะ มีขวดมีอัน ขวดพลาสติกขวดแก้วกระดาษเนาะจ้ะเนาะเขาสิเอาไว้ให้แบบนี้แหละจ้ะ มันจะมีหกช่องสิใส่เนาะจ้ะเนาะเฮาก็ เลือกใส่ว่าเฮาอันใดมาเนาะจ้ะเนาะ เป็นขวดเป็นกระดาษหรือว่าเป็น อันขวดพลาสติกขวดพลาสติกสงสัยเขาบ่มาใส่ดอกจ้ะเพราะว่าขวดพลาสติกมันขายได้เนาะ มันขายได้ขวดพลาสติกขวดโคลาจั่งซี้นะขายได้จ้ะ อาจจะเป็นขวดแก้วที่เอามาวาง ดอกไม้โอ๊ยเสียดายเนาะ ถ้ามาตอนที่เขากำลังบานคือสิงามเพื่อนๆจ๋าเบิ่ง <laughs> โอ๊ยดู มันกำลังสิบานเพื่อนๆมันหมดแล้ว เบิ่งแหน่ <laughs> เฮามาตอนนี้เนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่ Denhaag เนาะเฮามาช่วงนี้ นะ ฝั่งหนึ่งบดฝั่งหนึ่งแดดเด้อเพื่อนๆงามบ่จ้างามบ่ เอามาให้ชมเพื่อนๆจ้า เมืองDenhaag เนาะ ยังติดต่ออั่นสถานทูตบ่ทันได้อยู่เพื่อนๆ <laughs> พาสปอร์ตว่าสิมาตอนเฮ็ดพาสปอร์ตใหม่เนาะมันหมดอายุเนาะ เออ ยังบ่ทันได้ติดต่อเพิ่นได้อยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวทิลีนำด้วยจ้าสวัสดีค่ะ